ผมว่าบ้านผมมันมีอะไรแปลกๆ ตู้ปลามันควรจะมีแค่4ตู้สิ1 2 3 แล้วก็4แล้วไอ้2ตู้นี้มันมาจากไหน เฮ้ย มาเคลียร์กันหน่อยดิ
อะไรอีก
ตู้ปลาในบ้านเรามีทั้งหมดกี่ตู้
1 2 3 4
5 6 มันมาจากไหน
หุยเธอเมื่อคืนฉันฝันแล้วฉันอธิษฐานทั้งคืนเลยนะเทวดาเจ้าขาขอให้หนูได้ตู้ปลาใหม่สักทีเทวดาให้ฉันแล้วดีใจกับฉันหน่อยสิคุณวิทย์
เทวดาหรือร้านขายปลาเอาดีๆ
ปลาเทวดา หลายคนบอกว่าปลาเราแน่นก็แน่นจริงๆงั้นแหละเพราะปลาน้องตัวใหญ่ขึ้นน้องอวบขึ้นน้องกินเก่งนะคะเดี๋ยวเราจะแยกปลามาใส่ตู้ใหม่ขอบคุณนะคะคุณวิทย์ที่ซื้อมาเซอร์ไพรส์อะค่ะ
ฉันไม่ได้ซื้อเธอซื้อเองแล้วไม่บอกฉันด้วย
แล้วบอกแล้วกูจะได้ซื้อปะล่ะ
สงสารพวกเองจังเลยต้องเกิดมาเป็นลูกบ้านนี้
ถ้าเกิดเป็นลูกบ้านอื่นน่ะชีวิตมึงคงจะดีกว่านี้มึงคงได้เรียนปริญญาตรีอะเนาะถ้ามึงไปอยู่บ้านอื่นนะมึงอาจจะเรียนฮอกวอตส์ก็ได้ค่ะฮอลันดาหางยาวจะใส่ข้างล่างส่วนตู้ปลาข้างบนเราก็จะใส่ริวกินแสนสวยน่ารักนะคะซึ่งมีความดุก็คือควรจะแยกนะคะก็ให้มึงอยู่ตู้ใหญ่ไปเลยค่ะมันจะได้ไม่ดุนะคะลูกสาวมีความสวยมากอันนี้คือริวกินแก๊งนี้มาอยู่ตรงนี้กันนะคะ
ยังไม่ทันเลยน้ำขุ่นแล้วเนี่ย
บอกใครคะบอกใครคะมึงบอกใครคะ
อยากเลี้ยงปลาเยอะก็ต้องขยันดูดขี้ปลาดูสิบอกให้ดูด ไม่ใช่ ดีเก่งมากสมแล้วที่เป็นแม่บ้านแม่ผีเรือน
สรุปสุดท้ายก็ใช้กูต่อกูกะจะใช้ผัวสักหน่อยตู้นี้ก็จะเป็นตู้ของปลาฮอลันดาเดี๋ยวเราจะปล่อยด้วยความฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวนะคะให้น้องได้เข้ามาอยู่ในตู้อยู่ในอุ้งมือแม่เถอะอ่ะ ปิ้ว ขี้ปลาจะได้ไม่ลง เอาตัวไซส์ไม่ต้องใหญ่มากแต่หางต้องฟรุ้งฟริ้งและเมื่อใครนะคะอยากได้อะไรก็ควรไหว้พระสวดมนต์อธิษฐานจิตแผ่เมตตาผลบุญนั้นท่านก็จะได้มาในวันนี้อย่างแน่นอนค่ะเหมือน MadamPam ไงคะสวดมนต์ทุกคืนก่อนนอนค่ะตื่นตอนเช้าอุ้ยตายแล้วมาอยู่หน้าบ้านเลยและนี่คือการเติมความฝันของแพมนะคะเงินที่หามาได้เนี่ยเราก็หามาได้อย่างสุจริตเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องแล้วก็แฟนคลับทุกคนเนี่ยให้แล้วก็เอ็นดูสงสารจ้างงานแพมนะคะแพมก็ขอขอบคุณทุกคนเลยจริงๆค่ะที่ทำให้แพมมีวันนี้นะคะแพมมีบ้านแพมมีรถแพมมีตุ๊กตาแพมมีแมวแพมมีผัวได้แล้วก็มีแฟนคลับได้ก็เพราะพวกคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไม่เลือกงานยังยากจนมีอยู่จริงเพราะซื้อของหมดแล้ว
แล้วเห็นไหมครับจากการที่ผิดพลาดจากการเปลี่ยนน้ำหกเต็มบ้านไปหมดเลยน้ำเนี่ยแจ๋วทำความสะอาดดีๆนะ
มึงด่าใคร มึงด่าใคร
โซฟาเนี่ยซื้อมาตั้งแพงอย่าให้เปียกเชียวนะ
ใครจ่าย